Coucou, c'est moi ทำกับข้าวกัน เมนู ratatouille เนื้อสับ เมนูนี้นะทุกคนเป็นอาหารฝรั่งเศส มันก็คือสตูผักนั่นเอง ผักก็จะมีหลายอย่างนะทุกคน หอมใหญ่ มะเขือเทศ มะเขือม่วง bell peppers and courgette zucchini Voilà กว่าจะนึกคำออก แต่วันนี้ไม่ได้ทำเองนะทุกคนใช้แบบสำเร็จเอา <laughs> เออดิสนีย์เขาเคยทำแอนิเมชันเรื่องหนึ่งชื่อ Ratatouille นี่แหละ ที่หนูเป็นพ่อครัวทุกคนใครเคยดูบ้างลองไปหาดูกันนะ น่ารักดีว้ายไม่ได้บอกวิธีทำเลยเล่าแต่เรื่องอื่น เมื่อกี้ที่ใส่ไปคือออริกาโนแล้วก็ซอสมะเขือเทศนะทุกคนให้มันหอมๆแล้วก็นัวขึ้นหน่อยนึง แล้วก็ผัดผัดผัดตุ๋นไปแป๊บนึงก็เสร็จแล้วพร้อมทานเลย วันนี้มณีจะกินกับเส้นพาสต้านะทุกคน ปกติคุณสาเขาก็จะกินกับข้าว และแน่นอนพริกป่นขาดไม่ได้ค่ะ Bon appétit!